เราสุดท้ายเนี่ยที่ออกมาเนี่ย ก็ไม่กล้าบอกว่าเป็น final หรือเปล่า เพราะจะ final ได้ต่อเมื่อ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแล้วอะ เท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละนะ ทีนี้อย่างที่บอกอะเมื่อที่ผมเมื่อกี้ จีนมาเล เขาทำธุรกิจประเทศไทยเยอะ คือเขาก็มีค้าขายกันมีอะไรก็แล้วแต่โดยจังหวัดทางภาคใต้ อย่างเมื่อคืนไปกินข้าวที่ร้านหนึ่งอะนะครับ เขาเป็นคนจีนมาเล แต่เมียเขาเป็นคนหาดใหญ่ ก็เป็นร้านอาหารดังของที่มาเลเนี่ยนะนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คนที่ ก็ถือว่าเป็นร้านดังที่เวลาใครมาปีนังอ่ะ ถ้าจะกินอาหารทะเลก็ต้องนึกถึง นึกถึงร้านเนี้ย ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะครับ แต่เมียเขาเป็นคนไทย อืม ใช่ไหม แต่ว่าก็อย่างที่บอกอ่ะ คือถามว่าเขามองประเทศไทย เอ่อ สนใจมากไหม ต้องบอกว่าคน คนปีนังสนใจประเทศไทยเยอะ เพราะอย่าลืมมัน มันใกล้กันมาก มันใกล้กันมาก ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น เอ่อ มาเลตอนลงไปใต้ๆ ลงไปใต้ๆ ที่จะไปติดกับสิงคโปร์เนี่ย นะฮะ อย่างยะโฮบารูอะไรประมาณเนี้ย อันนั้นก็อาจจะสนใจอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย คือ คือมีคนถามว่า คือผมก็แกล้งถามเขาบอกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมอยู่สนใจเรื่องประเทศไทยวะ ผมไม่สนใจอะไรหรอก ฉันก็ทำมาค้าขายที่นั่น ฉันก็มีการติดต่อเรื่องธุรกิจกันอยู่ ผม อ้าว แล้วเวลาเปลี่ยนรัฐบาลมัน มันอยู่กระทบอะไร เขาบอกมันไม่ได้กระทบมากหรอก แต่ว่าบางทีอ่ะ ถ้ามันต้องมีหน่วยงานที่อาจจะต้องติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐอะไรแบบเนี้ย เราก็ถามว่า เอาแล้วยังไง เวลาเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์อยู่ไม่ใช่เหรอ ว่ากระทรวงนี้ทบวงนี้มันก็ทำงานอยู่ เขาบอกว่ามันก็ใช่ แต่ว่าบางทีผมก็พยายามจะซักเขาว่า หรือมึงมีนอกมีในกับรัฐบาลไทยหรือยังไงเหรอมึง <laughs> คือ คือ คือเขาถามเรา เราก็ถามเขากลับแบบ แบบสนุกสนุกอันนั้นนะ อย่างเมื่อวานเนี่ยผมเจอคนที่เป็นเจ้าของ law firm อ่ะ เป็นอะไร law firm คือบริษัท บริษัทที่ปรึกษาทางกฎหมายใหญ่อันดับต้นๆของปีนังอะนะครับ เขาก็คุยกับผมเรื่องเนี้ย ถามเรื่อง เอ่อ รัฐบาลรัฐบาลอะไรประมาณเนี้ย เราก็บอกว่ามันยังไม่ มันยังไม่ลงตัวหรอก เมื่อวานตอนที่ผมอยู่ที่วัดอะ วัดเคกลบสี่อะ ครับผมว่ายังไม่ลงตัว แล้วผมก็แก้หาเขาว่า แล้วถ้าสมมุติอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรี อยู่คิดว่ายังไง เขาก็บอกว่าอนุทินเหรอ แล้วเขาก็พูดทำนองว่าเหมือนกับ แล้วอนุทินก็เคยอยู่กับพรรคเหมือนกับพรรคของทักษิณน่ะ คือเขาพยายามจะนึกชื่อเดิมอ่ะ ผมก็บอกว่า you mean ไทยรักไทยใช่ไหม อ๋อ โอเค เอ่อ the the first the first เก่ง เก่งกันได้มาแล้ว อาหารของเองอ่ะ <laughs> อยู่นั่นน่ะ <laughs> โทษที เอาใหม่ ก็คือผมก็บอกว่า คือพรรคการเมืองไทยอ่ะ มันอยู่กันมาอยู่กันมา แล้วมันก็แตกกันมาแตกกันไปได้ตลอดเวลาครับ มันไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นแบบยั่งยืน กูก็เลยแดก ได้โอกาสแดก มึงก็ดูสิว่ามหาเธร์กับอันวาอิบราฮิมอะสมัยก่อนอันวาเนี่ย ก็เป็นทายาททางการเมืองของมหาเธร์อะทำไมตอนหลังยังฟัดกันเลยอะ เขาก็อืม แล้วบางคนก็บอกว่าเรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องที่แบบถ้ามึงตกลงกันไม่ได้มันก็ฟัดกันตลอดแหละเพราะฉะนั้นอยู่อย่ามาคิดว่ามันเป็นแบบ ชั่วฟ้าดินสลายอะไรประมาณนี้นะเขาก็หัวเราะใช่ไหมผมหัวเราะเราบอกว่าการเมืองไทยอะ มันฟัดกันวันเนี้ยแล้วพรุ่งนี้มันมันคุยกันรู้เรื่อง มันก็คุยกัน มันก็คุยกันใช่ไหมอืมเราก็เราก็บอกว่าแล้วมาเล สมมุติสมมุติผมก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมาเลเนี่ยถ้าสมมติอันวา จะ กลับไปจับมือกับมหาเทได้ไหม <chuckles> อีนี้ก็บอกว่า คิดว่าอันวาคงอยู่อีกไม่นานแล้วครับ <chuckles> คือคือคือเวลาคุยเรื่องการเมืองกับคนต่างชาติที่เขาสนใจเรื่องเรื่องประเทศไทยเนี่ยมันก็สนุกดีเหมือนกันนะเพราะเราก็จะมีเรื่องไปถามเขาใช่ไหมเขาก็สนใจจะถามเราอะไรประมาณแต่คำถามของเขาเนี่ยจะเป็นคำถามของคนต่างประเทศที่ ที่สนใจเพราะว่าเขา เขาทำมาหากินกับเราอะนะผมใช้คำนี้แล้วกันใช้คำใช้คำนี้แล้วกันใช่ไหมแต่ว่า เอ่อ คือคนมาเลเนี่ยเขาก็ยังบอกเขายังไงเขาก็ยังอิจฉาประเทศไทยนะ ผมว่าอิจฉาอะไรวะ หมายถึงว่าการเมืองเราก็ยุ่งๆเขาก็บอกการเมืองเขาก็ไม่เลวนะเขาก็ใช้ได้เลยนะก็ยุ่งนะเขาก็บอกเขาก็ยุ่งเราบอกจริงเหรอเราไม่ค่อยเห็นข่าวอยู่อะเขาบอกว่าเออก็มันเป็นไปได้เพราะว่าเอ่อข่าวมาเลอะบางทีมันก็จะเป็นเรื่อง ภายในประเทศอะไรประมาณเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบบางทีมันไม่ได้เป็นข่าวใหญ่แต่คนในมาเลอะจะรู้กันใช่ไหมเราบอกอืมก็เป็นไปได้เพราะว่าผมอ่านภาษามาเลไม่ได้ ผมก็จะได้ดูจากข่าวที่มันเป็น